สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ อันนี้ลูกบ่าวสวัสดีครับลูกน้องออมสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ฟ้าเปิดครับผม
อย่า
โอ้หลังจากวันนั้นไปตั้งกวางวันแรกนะครับได้อยู่30กว่าตัวเนาะ วันนี้ครับฝนก็ผ่านไปแล้วนี่ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปลุยอีกเนาะ เมโลก หาขึ้นไปลุยให้คุณผู้ชมได้ดูแหมนะครับวันที่2เนาะ น้อมวันนี้ไปตัวก่อน
ไป
ไปอยู่เนาะ
ค่ะ
ไปลุยกันเลยไป
ครับ
คุณแอร์35เอาละครับ วันนี้เพิ่มหลอดเป็น2หลอดนะครับ ดูว่าจะได้เยอะกว่าวันแรกก่อนนะครับ
ฮ่า ฮ่า ฮ่าเขาไว้ใช้หน้าได้ก่อน
<laughs> ไฟฉายน้อยอ้ายใช้ลูก
อยากใช้อ่ะ
ถอยไปหน่อยมาเห็นหน้าน้อง
แต่
ยิ้มดีๆกะ
ไง
ไหนโอ้ตัวแรกหมาน โอ้มาแหมแล้ว
ร้อย
นี่
น้องแมวตัวพูดแมวตัวพูด
ทำเลยเจ้า
มากันสอง
มาสองแต่ วันนี้บรรยากาศเหมาะลูก
นี่เขาอยู่
ไหนใหญ่ก็ตัวใหญ่ไหมพี่เมย์ลูก
แล้วแต่ที่
อันนี้ตัวแม่ น้องจับข้างหลังลูกน้องจับหลังมันแบบนี้ อีจับแบบนี้นะ เอาไปใส่ในถังเลย
จริงเหรอเนี่ย
ฮะ
จริงเหรอ
ได้ก่ะเอาไปเลยใส่ในถังเลยค่ะ
คุณยาย้
โอ
จับตัวเขามัน
น้องจับตรงนี้จับตรงนี้ ดึงเลย
พี่ไปจับใกล้มันพี่ไปจับใกล้มัน
ดึงแรงๆ มันเกาะมือมันเกาะมือ
จับสาม
นั่น
มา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 เร็ว
มา
มาเร็ว ได้มาอีกแล้วเหรอ
หาได้กี่ตัวน้องได้กี่ตัวแล้วลูก
น่ะ
ได้3ตัว อะค่ะโอ้เก่งเก่ง
ไอ้น้ำใครอยู่นี่มันเหมือนจะที่นี่คนเดียวแต่เจ้าคนเดียวเจ้าคนเดียว แต่เจ้าคนเดียว
มาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้วโอ้ตัวใหญ่นะน่ะพี่เมย์ลูก
เรียบร้อย
เอา
แต่เจ้าคนเดียว เอ้า ยับดิ เนาะ มันตัวบนหัวไม่ได้ มานี่ ไอ้ มานี่เอาใส่นี่ เอาใส่นี่
เอาเร็วเอาเร็วสองตัว เอาสามตัว
เอาไหนอีกสองตัว ช้างอีกตัวนึงอ่ะ
โอ้ไหนไหนไหนโชว์หน่อยตัวเนี้ย โอ้เขาใหญ่เขาใหญ่ ว้าว โอ้นี่ตัวนึง
นี่แฮมนี่แฮม
โอ้นี่นี่นี่ตัวนี้โอ้จับเอง โอ้โห เตะมันกับลูกเอา
ทำไมแล้วตัว
เอาแล้วโอ้
ลงมาละ
ชนรถดังปั้งอ่ะ โอ้นี่ไงนี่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  เอาไปใส่ถัง เอาละครับลูกผมสองคนม่วนกันสองคนนะครับเนี่ย
ฟ้าฟ้าฟ้า เอาเลยฟ้าฟ้า
เร็ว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 มาแล้วมาเยอะแล้วเร็ว
มาเยอะขนาดอ่ะ
ค่ะ
เอาแค่พอ
ไหนไหนดูแล้วโอ้โห โอ้วันนี้เยอะมาก โอ้โห จะครึ่งถังนี่แล้วโอ้ เอาเรื่อยๆเรื่อยๆครับตอนนี้2 ทุ่มละ2 ทุ่มละมีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ
2 ทุ่มแล้วกะ
2 ทุ่มแล้วค่ะลุ้นต่อเร็วเร็วเร็ว <laughs> ไหลยับกวาง <laughs> เต้นในยังเมโลก <laughs>
มันดูมันดูมัน ยุ่งละเอาตัวนี้เอาแทน ตัวนี้ตัวใหญ่
ไหน โอ้ใหญ่เลยนะน่ะโอ้โห ห้าเขาใหญ่ห้าเขาใหญ่
นี่ใหญ่ขนาด
โอ้ตัวนี้ ไหน
เทียบกัน
<laughs>
นี่ยายขนอ
ตัวใหญ่ละกัน
เออ
ตัวใหญ่ละกัน มาเทียบเทียบเทียบ
เอาอันนี้เก็บอันนี้เก็บ อะไรอ่ะนี่อะไรอันนี้ อันนี้นี่อะไรขนาดเฮ้ย
โอ้ยระวังมันมาเล็บเกี่ยวมือน้องนะ
มันเล็บเกียมันแหลมเล็บมันเล็บแหลมอ่ะเล็บมันแหลมอ่ะ
ฮะ ก็เล็บมันแหลมนะกะน้อง ต้องระวังต้องระวัง
แมงจอน
โอเควันนี้วันที่สองเนาะโอ้วันที่สองได้เยอะมากเลย
วันที่สามจะได้เยอะ
โอ้ต้องมี 50อัพแน่นอนดูจาก <laughs> ครึ่งกระติกกว่าละ
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่นะ
ฮะ
เอาตัวใหญ่นี้ก่อน
มา
โอเคเมโลก เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะ
ครับ
ครับแล้วพบกันใหม่
คลิปหน้า
เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมาตั้งกันใหม่เนาะ โอ้คลิปนี้โอ้เนี่ยครับวันที่สองเนาะได้เยอะมากเลยเนี่ยโอ้โห
ว้าว
<laughs> เยอะไหมเยอะนอมเยอะไหมลูก
เยอะ
เยอะมากโอเคเดี๋ยวอย่าเก็บละ ดับไฟแล้วพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่เมโลก บอกคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ดับไฟแล้วนี่ดับไฟเรียบร้อย ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะไหน ค่ะโอ้เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
ลาไปด้วยกวางตัวใหญ่ๆนี่
ไปด้วยกวางตัวใหญ่ๆโอ้โห โอ้โห บ๊ายบาย